สวัสดีปีใหม่แล้ว
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผมในนามผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกๆท่าน ขออัญเชิญอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ อันได้แก่พุทธานุภาพแห่งหลวงพ่อองค์ดำ สิริมงคลขององค์พระธาตุยาคูแห่งเมืองฟ้าแดดสงยาง บารมีของพญาชัยสุนทร หรือเจ้าโสมพมิตร เจ้าเมืองกาฬสินธุ์คนแรก อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ประทานความสุขความสมปรารถนา แด่ชาวกาฬสินธุ์ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ มีกำลังกาย มีกำลังใจ มีกำลังสติปัญญา ความรู้และความสามารถที่เข้มแข็ง มีความโชคดี และมีความปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง เพื่อร่วมกันเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ช่วยกันรักวันปีใหม่